ใช้น้องอุ๋งอิ๋งเพื่อเยียวยาจิตใจ ครับสวัสดีเนาะครับผมพบกับช่องบ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้เราก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับอีหล่าน้อยเฮาน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอามาเว้าสู่พี่เอามาเว้าสู่น้อง เอามาเว้าสู่ เอฟ ซี อีหล่าน้อยกันได้ฟังคือเก่าเนาะครับผม ซึ่งคลิปนี้พี่น้องบ่าวอีสานได้ไปเห็นผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งนะครับผมเนาะได้ออกมาโพสต์พี่น้อง คุณแม่ท่านหนึ่งอ่าคุณยายท่านหนึ่งกำลังนั่งเบิ่งอีหล่าน้อยเฮากำลังนั่งเบิ่งไลฟ์สดอีหล่าน้อยเฮาผ่านหน้าจอทีวีเนาะครับผมเนาะแล้วก็ทางเจ้าของโพสต์พี่น้องทางเจ้าของเฟซได้ลงรูปคุณแม่ท่านเดียวกันเนาะครับผมเนาะกำลังนั่งเบิ่งอีหล่าน้อยเฮาล่ะทำการแสดงนะครับผมเนาะบนเวทีพร้อมข้อความที่เผยพี่น้องตรงว่าเฮ็ดเอาแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ได้เห็นคลิปนี้ที่ได้เห็นโพสต์นี้สะเทือนใจไปตามๆกันเนาะครับผมเนาะแล้วก็ส่งกำลังใจให้คุณแม่ท่านนี้อย่างล้นหลาม ซึ่งเจ้าของโพสต์นี้นะครับผมเนาะโพสต์ผ่าน Facebook เฟิร์นฝนทิมนะครับผมเนาะพร้อมระบุว่าอุ๋งอิ๋งจะเยียวยาทุกอย่างในช่วงที่คุณแม่ต้องฟื้นฟูร่างกายและจิตใจเมื่อต้องสูญเสียลูกชายคนเล็กไม่เกิดกับใครไม่มีทางรู้แข็งแกร่งเร็วๆนะแม่แฮชแท็กอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทั้งสองบ่าวอีสานก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะครับผมเนาะให้ทางคุณแม่ท่านนี้ผ่านพ้นเรื่องราวร้ายๆในครั้งนี้ไปได้โดยเร็วและก็ขอแสดงความเสียใจนะครับผมเนาะกับทางครอบครัวแล้วก็ทางคุณแม่นำที่สูญเสียลูกชายคนเล็กไปขอเป็นอีกหนึ่งแรงใจขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้คุณแม่ผ่านพ้นเรื่องราวเหตุการณ์นี้ได้ในเร็ววันนะครับผมนอกจากทางช่องบ่าวอีสานบ้านหนองบัวขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้ทางคุณแม่อุ๋งอิ๋งจะเยียวยาทุกอย่างอีหล่าน้อยเฮาจะเยียวยาทุกอย่างเห็นคุณแม่นั่งเบิ่งอีหล่าน้อยเฮาใจหนึ่งก็ดีใจแทนอีหล่าน้อยเฮานะครับผมเนาะที่ทางคุณแม่เองเพิ่นฮักและเอ็นดูและใช้อีหล่าน้อยเฮาในการเยียวยาจิตใจอีกใจหนึ่งก็รู้สึกหดหู่คือกันเนาะครับผมเนาะเมื่อรู้ที่ไปที่มาและก็ภาพคุณแม่กำลังนั่งเบิ่งอีหล่าน้อยเฮา สู้ๆเนาะครับผมเนาะ บ่าวอีสานเป็นกำลังใจให้ อ่า เชื่อว่าอีหล่าน้อยเราจะสร้างความสุขก็แล้วกัน อ่า ต่อไปนี้อีหล่าน้อยเราก็จะสร้างความสุข สร้างรอยยิ้ม สร้างเสียงหัวเราะให้กับคุณแม่เนาะครับผม แล้วก็ต่อไปก็ขอให้คุณแม่มีแต่ความสุขเนาะครับผม อ่า เบิ่งอีหล่าน้อยก็มีแต่ความสุข แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรง จริงๆแล้วหลายคนอีหลีพี่น้องที่ อ่า มีอีหล่าน้อยเราเป็น ยาใจเนาะครับผมเนาะ ใช้เยียวยาทางจิตใจ อย่างเช่นบ่าวอีสานเองหลายคนที่ติดตามบ่าวอีสาน จะรู้นะครับผมเนาะก่อนหน้านี้ บ่าวอีสานเป็นโรคซึมเศร้าพี่น้อง เป็นโรคซึมเศร้า จนได้มาพบพ้อได้มาเบิ่งคลิปอีหล่าน้อยเราได้มาติดตามอีหล่าน้อยเรา มันทำให้เราลืมในเรื่องนั้นไปพี่น้อง มันเฮ็ดให้เรามีความสุข ในทุกๆวันที่เราได้ดูน้อง เราได้ติดตามอีหล่าน้อยเรา เราอยากดูความสำเร็จของเด็กคนนี้ เราอยากเห็นอนาคต อนาคตในมื้อข้างหน้าของเด็กคนนี้ อันนี้คือเรื่องจริงนะครับผมเนาะที่เกิดขึ้นกับบ่าวอีสานเอง แล้วก็หลายๆคลิปบ่าวอีสานก็ เห็นหลายๆท่านเนาะครับผมเนาะที่มาหาอีหล่าน้อยเรามาหาน้องอุ๋งอิ๋งใช้น้องอุ๋งอิ๋งเป็น ยาในการรักษา อ่า สภาพจิตใจ ใช้เพื่อเยียวยาจิตใจจริงๆ หลายคนเป็นแบบนั้น ผู้ป่วยหลายท่านเนาะครับผมเนาะบ่ว่าจะ อ่า ผ่าตัดพี่น้องผ่าตัดหัวใจ ก็อยากมาเห็นน้องก่อน อยากมา อ่า ขอกำลังใจจากน้องก่อน หลายคนถึงกับนั่งรถเข็นมาพี่น้อง หลายคนเดินไม่ได้นั่งรถเข็นมา อ่า เหมารถมา อีกบ่กี่มื้อแบบเนี้ยจะได้ผ่าตัดแล้ว อ่า อยากมาขอกำลังใจ เบิ่งน้องแล้วมันมีความสุข แล้วมันได้กำลังใจ เหมือนกับได้รักษาเยียวยาจิตใจเนาะครับผมเนาะ เตรียมพร้อมในการ อ่า รักษาโรคต่างๆที่เกิดขึ้น ผ่าตัดโรคหัวใจ โรคซึมเศร้าเนาะครับผมเนาะ หลายคนเกิดการสูญเสียพี่น้อง อ่า บ่ว่าจะสูญเสียคนรักเองหรือสูญเสียคนในครอบครัวเอง หลายคนก็มีอีหล่าน้อยเรา เป็นสิ่งเยียวยาจิตใจ หนึ่งเลยที่เป็นแบบนั้นบ่าวอีสานว่า เพราะความน่ารักของอีหล่าน้อย เราเบิ่งอีหล่าน้อยเราแล้วเรามีความสุขแหมพี่น้อง มันก็เลย เฮ็ดให้เรา เฮ็ดให้สมองเรา บ่คิดเรื่องร้ายร้ายเนาะครับผมเนาะ บ่คิดเรื่องบ่ดี อ่า โฟกัสที่ความสุขที่ลูกสาวเรามอบให้ โฟกัสที่ตัวอีหล่าน้อยเรา เราก็เลยรู้สึกว่ามีความสุข ลืมเรื่องร้ายร้ายที่มันเกิดกับชีวิตเรา ลืมเรื่องบ่ดีที่มันเกิดกับชีวิตเรา ยิ่ง story ของน้องพี่น้อง เป็นคนสู้ชีวิต มีความกตัญญูเนาะครับผมเนาะ จนมื้อหนึ่งได้รับโอกาสจากทางบอสโจ และประสบความสำเร็จในวันนี้ มันสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้ใดหลายหลายหลายๆคน คนที่กำลังท้อที่กำลังล้มอยู่เนาะครับผมเนาะ เห็น story เห็นชีวิตของอีหล่าน้อยเรา ความเป็นไปเป็นมาของน้อง มันเฮ็ดให้หลายหลายคนฮึดสู้ขึ้นมา อันนี้คือเรื่องจริงเนาะครับผมเนาะ กว่าน้องจะมาถึงจุดนี้ได้ ร้องเพลงตามตลาดนัด น้องเป็นคนที่ไม่รอโอกาสเนาะครับผมเนาะ แต่วิ่งหาโอกาสนั้น อีหล่าน้อยเราจะหาโอกาสให้เจ้าของตลอด หาโอกาสให้เจ้าของ อ่า มีเวทีที่จะแสดงความสามารถตลอด บ่แม่นว่ารอแค่โอกาส รอแค่วาสนามาหาเจ้าของ แต่ต้องรู้จักวิ่งเข้าหาโอกาสนั้น และเมื่อได้รับโอกาสแล้ว จงรักษาโอกาสนั้นไว้ให้ดีเนาะครับผมเนาะ อย่าให้เสียโอกาสนั้นไป เพราะโอกาสบ่ได้มีบ่อยๆ นี่มันเป็นข้อคิดดีๆเดะพี่น้อง ที่หลายคนได้เบิ่งคลิปอีหล่าน้อย สร้างความสุข สร้างข้อคิดดีๆเนาะครับผมเนาะ ให้แฟนคลับ เอฟ ซี สร้างรอยยิ้ม สร้างเสียงหัวเราะ บางครั้งก็เรียกน้ำตาของแฟนคลับ เอฟ ซี ได้เช่นกัน นี่คืออีหล่าน้อยเราอีหลี อันนี้คือเรื่องจริงเนาะครับผมเนาะ ที่บ่าวอีสานได้สัมผัสมาเองกับตัวเนาะครับผมเนาะ จากหลายๆท่านที่มาเล่าให้ฟัง จากหลายๆคนที่เกิดปัญหามรสุมในชีวิต ก็มีอีหล่าน้อยเราแหละพี่น้อง เป็นความสุข เป็นที่ยึดเหนี่ยว จนเฮ็ดให้ผ่านพ้นเรื่องราว อ่า ร้ายร้ายในชีวิต มรสุมในชีวิตมาได้ อันนี้คือเรื่องจริงนะครับผมเนาะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเนาะครับผมเนาะ ที่กำลังสู้อยู่ ที่กำลังเจอปัญหาในชีวิตอยู่ เป็นกำลังใจให้ทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้อง พี่น้องมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจั่งใดเนาะครับผมเนาะ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เนาะครับผมเนาะ บ่าวอีสานขอถิ้มคำถามก็แล้วกันพี่น้อง คุณดูอุ๋งอิ๋งเบิ่งอีหล่าน้อยแล้วคุณได้อะไร พี่น้องสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้ ครับฝากพี่น้องกดไลก์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe ทางช่องบ่าวอีสาน เพื่อเป็นกำลังใจคลิปนี้บ่าวอีสานต้องขออนุญาต ขอตัวลาไปก่อนพบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ